สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รักคุณสมุนไพร Channel นะครับ ในส่วนของเย็นวันนี้นะครับรักคุณสมุนไพร Channel โดยผมสมิทธประชามาศนะครับจะขอนำพาทุกท่านมาติดตามรับชมในส่วนของพืชผักสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดนะครับที่สามารถนำมาเป็นผักข้างเคียงนะครับรับประทานกับในส่วนของเมนูน้ำพริกและก็เมนูลาบต่างๆให้รสชาติฝาดอมมันนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นผักข้างเคียงนะครับรับประทานกับอาหารที่กล่าวมาแล้วนะครับได้รสชาติดีเยี่ยมเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้จะเป็นในส่วนของต้นผักเม็กนะครับคุณผู้ชม กำลังออก ยอดนะครับกำลังออกยอดนะครับ ออกใบนะครับ เขียวงามเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือจะเป็นในส่วนของยอดของผักเม็กนะครับต้นผักเม็กอ่อนนะครับคุณผู้ชมนะครับยอดอ่อนๆแบบนี้นะครับสามารถที่จะนำมาเป็นผักข้างเคียงนะครับรับประทานกับเมนูในส่วนของน้ำพริกต่างๆนะครับน้ำพริกทางภาคอีสานหรือว่าน้ำพริกของทางภาคกลางแล้วก็ทางภาคเหนือและก็รวมถึงในส่วนของทุกภูมิภาคได้ดีเลยทีเดียวนะครับผักเม็กนะครับยอดผักเม็กอ่อนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับเราสามารถที่เก็บนะครับหรือว่าเด็ดนะครับไปทำการล้างน้ำให้สะอาดนะครับแล้วก็นำมาเป็นผักข้างเคียงรับประทานได้รสชาติอร่อยนะครับเคียงคู่กับในส่วนของเมนูลาบนะครับลาบเนื้อลาบหมูนะครับลาบเป็ดลาบไก่แล้วก็เมนูลาบต่างๆนะครับรวมไปถึงในส่วนของน้ำพริกนานาชนิดด้วยนะครับคุณผู้ชมให้รสชาติอร่อยดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าในส่วนของเย็นวันนี้นะครับก็นำพาทุกท่านมาติดตามรับชมในส่วนของยอดผักเม็กนะครับคุณผู้ชมผักเม็กอ่อนๆนะครับ เดิมทีนะครับคุณผู้ชมนะครับเดิมทีในส่วนของต้นเม็กต้นนี้นะครับ ผมจะทำการตัดทอนนะครับคุณผู้ชม ทำการตัดทอนนะครับให้เหลือแต่ตอนะครับที่จริงต้นนี้นะครับต้นใหญ่มากนะครับสังเกตดู เง่าเขานะครับต้นเง่าต้นตอเขานะครับคุณผู้ชมนะครับต้นใหญ่มากนะครับเท่ากับขาเลยทีเดียวนะครับเท่ากับขาเลยทีเดียวนะครับตัดไปแล้วนะครับแต่ทีนี้ เหลือแต่ตอนะครับคุณผู้ชมเหลือแต่ตอก็เรียกได้ว่าเป็นตอรุ่นที่สองนะครับเป็นตอรุ่นที่สองตอนแรกผมนึกว่าจะตายไปแล้วนะครับสำหรับต้นนี้แต่ถ้าว่า งอกขึ้นมาใหม่นะครับโผล่งอกนะครับออกแตกกิ่งยอดแตกแตกยอดแตกกิ่งขึ้นมาใหม่นะครับก็ก็เรียกว่าเป็นอ่าในเป็นผักนะครับพื้นบ้านนะครับให้มา ใช้นะครับในการเป็นผักข้างเคียงรับประทานกับเมนู น้ำพริกต่างๆแล้วก็เมนูลาบต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น สิ่งที่ดีนะครับ ตอนแรกนะครับตัดต้นตอออกไปแล้วนะครับ ผมใช้ในส่วนของฝานะครับ ฝาครอบฝาครอบกระบะปลูกต้นไม้เพาะชำนะครับ คลุมไว้นะครับ พอฝนตกมาแล้วก็มีการออกยอดแทงยอดขึ้นมาใหม่นะครับ แตกกิ่งขึ้นมาใหม่ ก็ได้ลักษณะนะครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าว่าสูงนะครับ แตกพุ่มนะครับงามนะครับ แตกพุ่มงดงามมากเลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะนำมาเป็นผักนะครับ ข้างเคียงนะครับ รับประทานกับเมนูลาบน้ำพริกต่างๆ ได้อรรถรสนะครับ มีรสชาติมันอมฝาดนะครับ รสชาติมันแล้วก็ฝาดนะครับสำหรับผักเม็กนะครับคุณผู้ชมนะครับ สำหรับนะครับคลิปนี้นะครับเชื่อได้ว่าการนำเสนอคงเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่เคารพรักไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผักธรรมชาติแบบนี้นะครับขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ เชื่อได้ว่าการนำเสนอคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับท้ายที่สุดนี้นะครับรักคุณสุขสมุนไพร Channel นะครับโดยผมสุมิตรประชามาศนะครับคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับการนำเสนอคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์แต่สิ่งที่ดีต่อคุณผู้ชมนะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจช่วยช่วยกดติดตามนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ